งัวนี่บ่เป็นหยัง แต่ว่าผู้จูงไว้ใจบ่ได้เด้อ
แม่นครับ
<laughs> ไว้ใจบ่ได้ เห็นผู้งามบ่ได้เด้หันใส่เร็วแต่เด้ โอ้แม่ค้าบ่ออกกล้องเด้อแม่ค้างาม โดโด โดโด กินนี่หยังได้นี่โดโด ใส่เราง่วงเงอ เอาตลาดนัดเปิดอยู่ไสตลาดนัดนี่
ตลาดนัดอยู่ อำเภอไม้ครับ
ใส่อยู่หม่องใด
เขาให้แต่คุ้ยครับอันม้วหูยาวเขาครับ
อยู่หม่องใดโอ้ อยู่ทางสิไปอำเภอไม้หม่องขึ้น นั่นนั่นบ่ มองปั๊มเนาะตรงข้ามปั๊มน้ำมันน่ะบ่
ใต้ดินปั๊ม
โอ้เปิดมาได้จักอันแล้วนี่
เปิดไป2 อาทิตย์
เปิดแล้วตลาดนัดโคกระบือภูแป้ง ตำบลสันขันอำเภอสันขันจังหวัดกาฬสินธุ์ เปิดทุกวันจันทร์ ยังมื้อเช้าเนาะยังมื้อเช้าเนาะ ทุกวันจันทร์ยังมื้อเช้าวะ 0854598648 0652428215เอาตลาดเปิดใหม่เด้อ เปิดได้2 อาทิตย์แล้วบ่
มันดูดมานั่นแหละจักมันดินจังมันน้ำเต็มปาก
โอ้นี่ เห็นแล้วห้อยใบพอนี่ถามหาอยู่ว่ากัน ใส่งัวอยู่ใส่
ต้องเหลือแต่ตัวเดียวนี่แม่กับอีจอยนี่
ตัวนี้บ่
เออกับอีหัวโลน
ใส่หัวโลนไหน ตัวนี้เท่าไหร่ เอาแม่หัวโลนนี่ไว้ แม่หัวโลนนี่บ่ แม่สาวบ่
ขามันทก
แม่สาวบ่
โอ้นี่ลูกนึงแล้ว
โอ้ได้ลูกหนึ่งแล้ว
ขามันทก
ขาหลังขาซ้ายขาขวา
ทั้งสอง
เอาทกทั้งสองขาทั้งหลัง
แม่น
ได้ลูกหนึ่งแล้ว
แม่น
เอาสูงประมาณ1.40 เมตรขึ้นพุ่นละ
ครับ
หางกันยาวๆแต่ว่าขาทกขาหลังเนาะ
ขาหลัง
ขาหลังจึกจักจึกจัก หรือสตาร์ท
มันพอไปได้
สตาร์ทแล้วได้ไปได้สบาย
แม่นนี่ก็เห็นได้ล่ะ
โอ้คันสตาร์ทแล้ว ติดแล้วไปได้เลยซ้ำคู่โบต้า บ่ได้ถึงกับแบบว่ายุ่งยากในการเดิน ราคาเท่าไหร่ล่ะ
17,700
โอ้17,700 17,700บ่เป็น500อันบ่
แม่น
700
เพื่อต่อซะ200
เพื่อตัวนี้ก็แม่นบ่ แม่นบ่ตัวนี้
ตัวนั้นก็แม่น
เท่าไหร่ตัวนี้ ได้ลูกมาจักตัว
บ่มีลูกว่าสาว
โอ้เป็นหมันเป็นเนื้อไปแล้วเนาะ24,000 24,000เอาเป็นเนื้อเด้อหมดตัวนี้